Covid สิบเก้า วิธีตรวจ Covid สิบเก้า Antigen Test ด้วยตนเอง เคลียร์จมูก สั่งน้ำมูกถ้ามีก่อนการทำสวอป ล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดหรือล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล เก็บตัวอย่างโดยการเงยหน้าขึ้นนิดหนึ่ง เสร็จแล้วแยงเข้าไปในโพรงซ้ายจมูกช้าๆ ลึกประมาณ สองถึง สองจุดห้า เซนติเมตร หมุนเบาๆ ห้ารอบ เสร็จแล้วมาแยงจมูกข้างขวา ทำเหมือนเดิม หมุนเบาๆอีกห้ารอบ เมื่อเก็บสิ่งส่งตรวจเรียบร้อย จุ่มก้านสำลีสำหรับสวอปลงในหลอดที่มีน้ำยาสกัดหรือน้ำยาเทส แกว่งหรือหมุนเบาๆอย่างน้อยห้ารอบ พร้อมกับบีบก้นหลอด เพื่อให้เชื้อที่เราเก็บมาให้ละลายในน้ำยาตรวจให้ทั่วนำไม้สวอปออกและปิดด้วยจุกฝาหลอดหยด หยดน้ำยาลงในตลับทดสอบตามจำนวนหยดที่ชุดตรวจกำหนด รออ่านผล สิบห้าถึงสามสิบ นาที ค่าผลตรวจ หากมีขีดเดียวตรงตัวอักษร C แปลว่าไม่ติดเชื้อ หากมีสองขีด ตรงตัวอักษร C และ T แปลว่าติดเชื้อ วิธีทิ้งชุดตรวจ ควรใส่ถุงแยกจากขยะอื่น ปิดถุงให้มิดชิด ใส่ในถุงสีแดง หรือทำสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเป็นขยะทางการแพทย์ การดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระหว่างรอแอดมิดโรงพยาบาล และแพทย์เห็นว่าสามารถดูแลรักษาที่บ้านระหว่างรอเตียงได้ รวมถึงผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาแล้วให้กลับบ้าน ผู้ป่วยจะต้อง Home Isolation หนึ่ง ไม่ให้บุคคลอื่นมาเยี่ยมที่บ้านระหว่างแยกตัว และงดการออกจากบ้านในระหว่างแยกตัว สอง อยู่ในห้องส่วนตัวตลอดเวลา สาม หากจำเป็นต้องเข้าใกล้ผู้อื่น ต้องสวมหน้ากากอนามัย และอยู่ห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร หรือประมาณ หนึ่ง ช่วงแขน สี่ หากไอจามไม่ควรเข้าใกล้ผู้อื่น หรืออยู่ห่างอย่างน้อย สอง เมตร ห้า ถูมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ หรือล้างมือด้วยสบู่และน้ำเป็นประจำ หก ใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่น หากจำเป็นต้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน ให้ใช้เป็นคนสุดท้าย ให้ปิดฝาชักโครกก่อนกดน้ำ เจ็ด การทำความสะอาดห้องน้ำและพื้นผิว แปด แยกสิ่งของส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น เก้า ไม่ร่วมรับประทานอาหารกับผู้อื่น สิบ การทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วและขยะที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่ง ให้ใส่ถุงพลาสติกและปิดปากถุงให้สนิทก่อนทิ้งขยะที่ฝาปิดมิดชิด และทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำและสบู่ทันที ให้สังเกตอาการตนเอง วัดอุณหภูมิ และออกซิเจน saturation ทุกวัน หากมีอาการแย่ลง คือมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ เช่น หอบเหนื่อย ไข้สูงลอย ไม่สามารถปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ หรือออกซิเจนปลายนิ้วน้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้รีบโทรติดต่อโรงพยาบาลที่ท่านรักษาอยู่ เมื่อจะต้องเดินทางไปโรงพยาบาล ให้ใช้รถยนต์ส่วนตัว หรือรถที่โรงพยาบาลมารับ ไม่ใช้รถสาธารณะ ให้ทุกคนในรถใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เดินทาง หากมีผู้ร่วมยานพาหนะมาด้วย ให้เปิดหน้าต่างรถเพื่อเพิ่มการระบายอากาศ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์